สวัสดีครับพี่น้องที่รักนะครับผมกาจารย์ดารักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินและสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์และผมเชื่อว่าพี่น้องรักพระองค์ถึงได้มาฟังคำสอนนี้พระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านั้นแก่เราทางพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่งแม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้าผมเชื่อว่าวันนี้พระเจ้าจะทรงสำแดงสิ่งล้ำลึกให้แก่พี่น้องนะครับพี่น้องจะเรียนมากกว่าที่ผมสอนซะอีกพระองค์จะตรัสกับพี่น้อง การเรียนรู้ของพี่น้องจะไม่ถูก จำกัดโดยความรู้ของผมและสิ่งที่ผมพูดนะครับขอพระเจ้าสำแดงและเปิดม่านบังตาพี่น้องนะครับขอบพระคุณมากครับพบกันในคำสอนนะครับ
อันนี้เป็นข้อแนะนำในการรับใช้อีกประการหนึ่งนะครับ ผมอยากจะอ่านหนังสือสุภาษิตบทที่10ข้อ12ก่อน10ข้อ12ความเกลียดชังเร้าให้เกิดการวิวาท แต่ความรักให้อภัย การละเมิดทุกอย่าง ทุกคนพูดสิครับความรัก ให้อภัย สุภาษิตบทที่17ข้อ9ถึง10ผู้ให้อภัยการละเมิดก็มุ่งจะสร้างมิตรภาพ แต่คนที่ชอบพูดย้ำความผิด จะทำให้เพื่อนสนิทแตกคอกัน คำว่ากล่าวเข้าไปในคนที่คำว่ากล่าวเข้าไปในคนที่มีความเข้าใจ ลึกกว่าการเฆี่ยนคนโง่สักร้อยที ไหนทุกคนพูดสิครับให้อภัย ความรักให้อภัยใช่ไหมครับ1ยอห์นบทที่4ข้อ18ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษ แต่ผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ในทุกคนพูดสิครับความรัก ในทุกคนพูดสิครับความรักขับไล่ความกลัว2ทิโมธีบทที่1ข้อ7เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัว แก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วย ฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนเองแก่เรา ทุกคนพูดสิครับความรัก ขจัดความกลัว1เปโตรบทที่4ข้อ8เหนือสิ่งอื่นใดก็คือจงรักกันและกันให้มากเพราะความรักให้อภัยบาปมากมายได้ ความรัก ให้อภัย สุภาษิตบทที่29ข้อ25ความกลัวคนไว้ความกลัวคนได้วางบ่วงไว้ แต่คนที่วางใจในพระยาเวห์ก็ปลอดภัย เดี๋ยวผมจะพูดถึงการรับใช้ ที่ถูกควบคุม ด้วย สองอย่างนี้ ท่านต้องเลือก ท่านจะรับใช้ด้วยวิญญาณแห่งความรัก หรือท่านจะรับใช้พระเจ้าด้วยวิญญาณแห่งความกลัว1ทิโมธีบทที่4ข้อ12อย่าให้ใครมาดูหมิ่นท่าน เพราะว่าท่านยังหนุ่มแน่น เพราะท่านเป็นผู้หญิง เพราะท่านตัวเล็ก เพราะท่านไม่ได้จบโรงเรียนพระคริสตธรรมมา เพราะท่านพูดไม่เก่งเท่าเขา เพราะท่านไม่รู้ภาษากรีกเขารู้ภาษากรีก ท่านไม่รู้ภาษาฮีบรู แต่จงเป็นแบบอย่างสำหรับผู้เชื่อทั้งในด้านวาจาการดำเนินชีวิตความรัก ความเชื่อและความบริสุทธิ์ ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ที่พูดมา เพราะว่าผมไปเจอสถานการณ์ โบสถ์ที่เปิดใหม่โบสถ์หนึ่ง และผมนั่งให้คำปรึกษาสบ โบสถ์นั้น มีการขัดแย้งกัน แล้วก็คนท้อใจเสียกำลังใจ แล้วผมคุยไปคุยมาสักพักหนึ่ง พระเจ้าให้ผมถึงบางอ้อ ผมก็บอกเอ๊ะมันอะไรนะมันเกิดอะไร แล้วในที่สุดพระเจ้าก็บอกว่ารากของปัญหา คือหนึ่ง ผู้นำ ไม่ชอบหน้า อีกทีมหนึ่ง ไม่ชอบหน้าเพราะมีการสะดุด และทำให้เกิดความไม่พอใจ มีการพูดจา ไปสะดุดใจแล้ว ฉันไม่อยากคบกับเธอ ฉันไม่อยากยุ่งกับเธอ นะครับ ประการที่สองรากของปัญหา ของกลุ่มนี้ที่เกิดขึ้นคือ ไม่ใช่แค่ไม่รัก แต่กลัว บางครั้งนะครับในการรับใช้พระเจ้าเนี่ย เราเจอคนที่พูดเก่งกว่าเรา รู้พระคัมภีร์มากกว่าเรา หล่อกว่าเรา สวยกว่าเรา รวยกว่าเรา เก่งกว่าเรา มาดดีกว่าเรา ดูแล้วโอ้โหน่านับถือมากแต่เราเป็น สบที่ อาจจะ เงินก็ไม่ถึงเท่าเขา ขับรถก็ไม่ดีเท่าเขา เราดูด้อยกว่าเขาเขา ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า bluff คือเขาพูดจาให้เรารู้สึกโอ้โหมันท้อใจ เขาเก่งกว่าเรา ถ้าท่านจะรับใช้พระเจ้า ตัดสินใจเลยนะครับ ท่านจะไม่เกลียดใครทั้งนั้น ท่านจะรักทุกคน เหมือนที่พระเยซูรักเขา ต้องข้ามเรื่องนี้ให้ได้เลยนะครับต้องข้ามให้ได้ ไม่มีการเกลียดหน้าใครทั้งนั้นในโบสถ์หรือในกลุ่มของท่าน บางคนมีบุคลิกที่เหมือนกับหนามมาจิ้ม ใครเคยเจอคนอย่างนั้นบ้าง คุยด้วยทีไรเหมือนเจ็บเหลือเกินมันเจ็บเหลือเกิน คุยด้วยทีไรรู้สึกเหมือนมันเหยียบหัวแม่โป้งเราทุกที บุคลิก มันเจ็บแสบมาก และคนประเภทนี้บางทีทำให้เรารู้สึกไม่ชอบหน้าเขา เหม็นหน้าเขา ต้องตัดสินใจจริงๆนะต้องเติบโตฝ่ายวิญญาณข้ามไม่ได้เลยคือเราจะรักทุกคนไม่ว่าเขาจะบุคลิกเป็นยังไง ไม่ว่าเขาจะพูดยังไงก็ต้องรัก <laughs> ยากไหม ยากนะ แต่นี่แหละครับ แบกกางเขน นั้นไม่ง่ายเลยนะ ง่ายได้ ยิ่งใหญ่ องค์ไม้ให้เรา <laughs> รักคนที่ไม่น่ารักเนี่ยมันเหมือนแบกกางเขน เราต้องรักเขา นะครับ <laughs> แบกกันทุกวันแหละครับต้องให้อภัยคน แล้วพอเรารักเขาจะเกิดอะไรครับเราจะให้อภัยเขาในความผิดของเขา และเมื่อเราให้อภัยเขา ความรักของเราฟังดีๆนะครับผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นปัญหารากหนึ่งที่สำคัญมากที่ทำให้ผู้รับใช้หลายคนไม่เกิดผล พอเราไม่รัก เราไม่ให้อภัย เราก็เริ่มกลัว ถ้าเรารักเราให้อภัยตาเราก็มองไม่เห็นความผิดของเขาอีกต่อไป พระคัมภีร์บอกว่า ความรักให้อภัยการละเมิดทุกอย่าง พระคัมภีร์บอกว่าความรักนั้นทำให้เรามองไม่เห็นความผิดของคนอื่น ทำไมใครเป็นพ่อแม่ในห้องนี้บ้างยกมือขึ้น สังเกตไหมตัวเองอะไม่ค่อยเห็นความผิดของลูกอะ แต่เห็นความผิดของลูกคนอื่น ลูกคนอื่นร้องกระจองงอแง พ่อแม่ไม่สั่งสอนแต่ลูกเราเองเนี่ยร้องนี่เฉย เพราะเรารักลูกเรามองไม่เห็นความผิดของลูกของเรา จริงไหมครับเหมือนกันเวลาที่พ่อหนุ่มคนหนึ่งในห้องนี้ ไปรักสาวเนี่ยโอ้โห ตาบอดเลยมองไม่เห็นเลยความผิดอะไรมันก็ดีไปหมดเพราะรักเขาอะ เราต้องตัดสินใจรักพี่น้องแบบนั้นเหมือนกันเราจะไม่ค่อยเห็นความผิดของคน และเมื่อเราให้อภัย ความกลัวมันก็หมดไป เรากลัวอะไรบ้างล่ะกลัวว่าหนึ่ง เราพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง กลัวว่าสองทำงานกับเขาไม่ได้ กลัวว่าสามเขาจะมาอยู่เหนือเราเขาจะเก่งกว่าเรา กลัวว่าสี่ ไม่อยากเจอหน้า อยากหนีกลัวกลัวเจอหน้า ความกลัวเนี่ยมันทำให้เราเลยเป็นผู้นำที่ไปที่ไหนก็ พูดไม่ค่อยออก ไม่ค่อยกล้าออกความเห็นหรือไม่ก็ ทำรุนแรงไปเลยคือด่าให้คนนั้นออกจากโบสถ์ไปเลยไล่มันออกไปซะเลย และอาการเราก็จะเกิดขึ้นอย่างนั้นเพราะเราไม่รักเขา เราไม่รักคน เราก็ไม่ให้อภัย และเราก็กลัว กลัวไปหมด ผมเคยให้คำปรึกษาของสบ เขาก็นั่งบ่นให้ผมฟัง ว่าสมาชิกคนนี้ อย่างงุ้นอย่างนี้อย่างงุ้นอย่างนี้อย่างงุ้นอย่างนี้สมาชิกคนอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วผมก็นั่งฟังไปไม่ได้พูดอะไรเลยนะนั่งไฟไป15 นาทีบนโทรศัพท์ และในที่สุด ผมบอกว่าอาจารย์ครับ ผมขอตักเตือนว่ากล่าวได้ไหม <laughs> พอพูดเสร็จผมก็ขอตักเตือนว่ากล่าวได้ไหม ผมว่าอาจารย์เนี่ย รับใช้พระเจ้าด้วยความกลัว อาจารย์ไม่ได้รับใช้พระเจ้าด้วยความเชื่อ อาจารย์ไม่ได้รับใช้พระเจ้าด้วยความรัก อาจารย์ฟังทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ไม่รักเขาเลย อาจารย์เอาเขามาด่าให้ผมฟัง อาจารย์เอาเขามานินทาให้ผมฟัง แล้วไม่ไว้ใจเขาด้วย ทั้งที่จริงๆนะ ผมรู้จักเขาเขาไม่มีอะไรเลย ผมรู้จักคนนี้ดีรู้จักคนนั้นดีพอไปคุยด้วยส่วนตัวไม่มีอะไรเลยแต่เพราะว่าใจของอาจารย์ผิดไปตั้งแต่ต้นคือไม่ชอบหน้า และกลัว ว่าเขาจะทำอะไร พระคัมภีร์จึงบอกว่าความรัก จะลบล้างความกลัวออกไป เราที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้า รักลูกเดียว เราที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าไม่ต้องกลัวสิ่งใด เพราะเรารักเราไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เรารับใช้พระเจ้าด้วยความกล้าหาญ เอเมนไหมครับ และจะทำยังไงถ้าเกิดคนเหล่านั้นมาเหยียบหัวแม่โป้งเราอยู่เรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกเบื่อแล้วแบกกางเขน เราทำยังไงดีแมทธิวบทที่18ข้อ15ถึง17เป็นคำตอบ หากพี่น้องของท่านคนหนึ่งทำผิดต่อท่าน จงไปหาและชี้ความผิดต่อเขา2 ต่อ 2เท่านั้น ถ้าเขาฟังท่านท่านจะได้พี่น้องคืนมา แต่ถ้าเขาไม่ฟังท่านจะพาอีกคนหนึ่งหรือสองคนไปด้วยเพื่อให้คำพูดทุกคำได้รับการยืนยันด้วยปากของ2-3 คนเพื่อทุกคำจะเป็นหลักฐานได้ ถ้าเขาไม่ฟังคนเหล่านั้นจงไปแจ้งต่อคริสตจักรถ้าเขายังไม่ฟังคริสตจักรอีกก็ให้ถือว่าเขาเป็นเหมือนคนต่างชาติหรือคนเก็บภาษี หมายความว่า ถ้ามีคนมาเหยียบหัวแม่โป้งเราผมอยากจะหนุนใจนะครับ ผมให้คำปรึกษาสบเยอะมากผู้นำเยอะมากในโลกนี้ ขอบคุณพระเจ้าส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากเมืองไทย โล่งอกไหมฮะ ไม่ใช่มาจากพี่น้องส่วนใหญ่มาจากที่อื่น แล้วผมมักจะพูดอย่างนี้ พอเขามาเล่าฟังว่าอย่างนี้คนนั้นมาทำงี้ผมตอบก่อนเลยผมบอกว่าอาจารย์ครับ มัทธิวบทที่18อาจารย์ไปคุยกับเขาก่อนโดยตรง1 ต่อ 1ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องมาบอกผมผมจะไปคุยด้วยกับอาจารย์ แต่ผมไม่ไปคนเดียว เพราะผมไม่อยากให้มีภาพมาว่าอาจารย์มาฟ้องผม ไม่มีการฟ้อง ถ้าคุณคุยกันไม่รู้เรื่องผมเข้ามาและคุณคุยกัน3คนเนี่ยเขา คนนี้และผม3คนเรามาพูดกันหน้าต่อหน้าไม่มีการนินทากันลับหลัง อยากหนุนใจต่อไปนี้เรามีวัฒนธรรมใหม่ได้ไหมในประเทศไทยและกลุ่มคนไทย ไม่มีการนินทา ไม่มีการเกลียดหน้ากัน มีปัญหากันทำอะไรครับ ไป คุย หน้าต่อหน้าแบบ เจนเทิลแมน แบบลูกผู้ชาย และแบบสุภาพสตรี ตามองกันด้วยความรัก ให้อภัยกันคุยกันอย่างตรงไปตรงมาอย่างสุภาพด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้มันเรื่องจบลงที่นั่น ไม่มีการเก็บ bitterness ความขมขื่น เก็บความกลัวและไม่พอใจทั้งนั้น เราจะรับใช้พระเจ้าด้วยมือสะอาดและใจบริสุทธิ์รักไม่กลัว ให้อภัยตลอดเวลา พี่น้องกับคนแรกที่สุด ในคริสตจักรที่ต้องถูกจัดการก่อนคือสบ ให้พระวิญญาณจัดการท่าน ท่านจัดการตัวเอง ท่านต้องชนะให้ได้ ท่านต้องอยู่สูงเป็นนกอินทรีอย่าลงมาเป็นไก่กระตากกระตากอยู่บนพื้น คนเยอรมันไม่เรียกกระตากนะเขาเรียกอะไรกิ๊กกะลุกกู อะไรทำนองนี้กิ๊กกะลุกกูนะครับผมไปเทศนาที่เมืองเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์แล้วผมบอกว่าไก่กระตากกระตากทุกคนมองหน้าผมอะไรกระตากกระตาก อ๋อคิกกะลุกกูอะไรของเขาเนี่ยฮะ <laughs> ครับพี่น้องครับเราไม่ใช่ไก่ เราเป็นนกอินทรีเราต้องอยู่เหนือ แบบวิธีของมนุษย์ให้ได้ รัก คุยกัน เผชิญหน้ากันอย่ากลัวเหตุผลหนึ่งที่เราไม่กล้าเผชิญหน้าแล้วไปคุยเพราะเรากลัวเขา ไม่ต้องกลัวเรียกมาคุยเลยอาจารย์ดาเก่งเรื่องนี้มาก อาจารย์ดามีเรื่องอะไรกับใครนะเรียกมาคุยเลย1 ต่อ 1ให้มันจบไปเลย นะครับผมโดนเยอะ เวลาอาจารย์ดาไม่พอใจผมเพราะว่าผมทำผิดไม่ใช่อาจารย์ไม่ดีนะผมทำผิดเองอาจารย์ดาก็เรียกมาคุยเลยนี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ค่ะเสียใจกลับใจแล้วสามีกลับใจ <laughs> นะครับ โอเคใครบอกว่าต่อไปนี้จะรักทุกคน บอกว่าใครบอกว่าต่อไปนี้จะให้อภัย ต่อไปนี้จะคุยกันหนึ่งต่อหนึ่งก่อน เราจะไม่ หลบไปหลบมาคนไทยนี่หลบไปหลบมาหลบไปหลบมา <laughs> ไม่ฉันไม่ค่อยชอบหน้าเธอเนี่ยคนนั้นน่ะฉันหลบ ฉันเดินหนีฉันไม่มองตา ไปคุยเลยมีอะไรไม่พอใจกันเข้าไปคุยอย่าหลบไปหลบมาแล้วพอหลบไปหลบมามันก็เพิ่มความเกลียดเพิ่มความกลัวเพิ่มความขมขื่นในใจแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรและงานพระเจ้าก็พังทลาย เราต้อง ไปคุยกันรักกันคืนดีกันกอดกันจับมือกันฉันให้อภัยเธอเธอให้อภัยฉันไหมแล้วแค่มันเรื่องมันจบกันไปเลยนี่คือวัฒนธรรมของสวรรค์เอเมนไหมครับ นั่นคือ ข้อแนะนำ ในการรับใช้อีกประการหนึ่งนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับอันนี้ ใครบอกจะเอาไปปฏิบัติบ้าง เราจะมีวัฒนธรรมนี้ในโบสถ์ดีไหมครับ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า เปิดให้ถามคำถามได้สัก 2-3 คำถามมีใครถามอะไรไหมครับ อยากจะหนุนใจนะครับว่าให้สร้างโบสถ์ที่เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความเชื่อ นะครับความกลัวตรงข้ามกับความเชื่อ ความรักตรงข้ามกับความเกลียดถ้าเราจะรับใช้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เรารับใช้พระเจ้าด้วยความรักและความเชื่อไม่ใช่ความกลัวอย่ากลัวสิ่งใดกล้า ครับเชิญมีคำถามข้างหลังครับ
ครับขออนุญาตเรียนถามอาจารย์หมอนะครับ
ครับ
ก็สมมุติว่า เวลาเราตัดสินใจทำอะไรแล้วก็มีคนไม่ค่อยเห็นด้วยเขาก็จะถามว่า เอ๊ะตกลงคุณถามพระวิญญาณแล้วยัง เราก็จะงงๆว่าคือเราก็คิดว่า ไอเนี้ยมันดีแล้วเราก็ตัดสินใจทำแล้วเขาก็ ไม่อยากจะเห็นด้วยก็ถามว่า คุณถามพระวิญญาณแล้วยัง อันนี้คำถามที่หนึ่งนะครับคำถามที่สองก็คือ เวลาเราอยากทำอะไรแล้วเราคิดว่ามันดีแล้วเราก็ตัดสินใจทำ ทีนี้ เขาก็ เราก็อยากจะให้มันเป็นไปตามนั้น เราก็เลยบอกว่าอันเนี้ยพระวิญญาณนำแล้วซึ่งบางทีมันอาจจะ เราอาจจะไม่ได้ถามพระวิญญาณหรือเราอาจจะไม่มั่นใจก็ได้ว่าพระวิญญาณนำแต่เราก็บอกไปเลยว่า อ๋ออันเนี้ยพระวิญญาณนำไปแล้ว <laughs> ครับผม
ครับ
อาจารย์หมอคิดว่าอย่างไรครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ คืออย่างนี้นะครับ <clears throat> เรื่องการนำคริสตจักรเนี่ยมันมี มันมีสอง กรณี นะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือว่า เป็นกรณีที่เรากำลังนำที่ประชุม อย่างเมื่อเช้าเนี่ย ผมเทศนา ผมนำที่ประชุม และพระเจ้าก็ทำงานในใจผมว่าให้เรียกสบขึ้นมาข้างบน ที่จริงผมไม่ได้วางแผนนะฮะพระเจ้าพูดกับผมเรียกสบ ผมก็เลยเรียกสบขึ้นไป ในกรณีแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องไปตามความเชื่อเหมือนนกอินทรีแล้วล่ะเกาะบิน แล้วถ้าเราจะพลาดพระเจ้าก็เข้าใจว่าเราทำดีที่สุดแล้วที่จะเชื่อฟังพระวิญญาณ เราก็ แบบด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจและเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องมากที่สุดของคนของพระเจ้ามากที่สุดในที่ประชุมแบบนี้เราก็ต้องเคลื่อนไปแล้วล่ะครับเราไม่น่ามาไม่มีมาถามคุณมีความเห็นไงผมควรจะเรียกสบไหมคุณมีความเห็นไงมันทำไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะเรากำลังนำพระวิญญาณกำลังเคลื่อนพระเจ้ากำลังทำงานอยู่เนี่ยเราก็ต้องว่าไปตามนั้นละ เห็นภาพไหมครับหรือเรากำลังนำกลุ่มสามัคคีธรรมเราเป็นหัวหน้ากลุ่มสามัคคีธรรม แล้วเรากำลัง นำเพลงอยู่แล้วพระเจ้าก็เปลี่ยนเพลงหรือเปลี่ยนมาเป็นว่าอธิษฐานเผื่อกันและกันมีการเคลื่อนไปในการที่ประชุมผมกำลังพูดถึงที่ประชุม ในกรณีพวกนี้เนี่ยนอกจากเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเกิดมีการเปลี่ยนโดยการทรงนำพระวิญญาณก็คงจะไม่เป็นการเหมาะสมที่คนจะยกมือถามว่าพระวิญญาณนำคุณไหมเดี๋ยวจะเป็นข้อต่อไปแล้วเนี่ย ข้อแนะนำในการรับใช้นะครับเพราะว่าเป็นการไปดับพระวิญญาณหรือว่าถ้าพระวิญญาณไม่ได้นำจริงก็เป็นการลบหลู่ดูหมิ่นผู้นำคนนั้นไม่เหมาะสม โอเค นี่เป็นกรณีว่าเรานำ สถานที่ประชุมอยู่ แต่มีอีกกรณีคือเรานำคริสตจักรวันต่อวัน อีกเรื่องหนึ่ง เรานำคริสตจักรไปวันต่อวันเดือนต่อปีเดือนต่อเดือนปีต่อปี จำได้ไหมเมื่อกี้ในคำสอนครั้งที่แล้วเนี่ยเพิ่งผ่านไป ผมบอกว่าต้องสร้างสาวก ผมไม่สามารถเน้นเรื่องนี้ได้พอ ก็คือว่าในการรับใช้พระเจ้าเนี่ย เมื่อกี้ผมเน้นว่าสร้างสาวกและมีทีมงาน ดังนั้น ผมอยากจะหนุนใจจริงๆนะครับ อย่ารับใช้คนเดียว สบหลายโบสถ์ โบสถ์ไม่โตเพราะรับใช้คนเดียว ทำให้โบสถ์มันแป๊กไม่ไปไหน ไม่โตสักทียุบหนอพองหนออย่างนี้เรื่อยๆวิธีก็คือ เราเอาเข้ามาสร้างสาวกสอนเขา มันเกิดความสนิทสนมเจอกันเช่นอาจจะทุกเย็นวันอังคารไม่ใช่กลุ่มสามัคคีธรรม เนี่ยมาเจอกันสอนตอบคำถาม แบ่งปันนิมิตแบ่งปันสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ทำ เป็นการสร้างสาวก คุยกันใช้เวลากัน แล้วเมื่อเกิดขึ้นปุ๊บ เราก็เริ่มรวบรวมคนเข้ามาเป็นทีม นะครับโบสถ์เล็กๆก็อาจจะทีมแค่ 3-4 คนก่อนที่เหลือยังเป็นผู้เชื่อใหม่หรือยังเป็น ผู้เชื่อที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงแต่เราเห็นคนนี้จิตวิญญาณดีคนนี้สัตย์ซื่อ ตักเตือนได้นะครับมันมีภาษาอังกฤษเขาบอกว่า fat F A T เราเลือกคนที่ fat ไม่ใช่อ้วนนะครับ เลือกคนที่ fat ก็คือ faithful สัตย์ซื่อมาโบสถ์ทุกอาทิตย์ A available คนนั้นยินดีให้เวลา T teachable ตักเตือนได้สอนได้ F A T เรามีสมาชิกอยู่ในโบสถ์10 คนเราเปิดโบสถ์ใหม่ๆ20 คน เราก็จับมาใครอยากถูกสร้างสาวกมานะเราไม่บังคับเราก็สอนเกิดความสนิทสนมนี่ไม่ใช่วันอาทิตย์นะผมพูดถึงวันอื่นสอนเสร็จเราก็เริ่มมองแล้วคนนี้สัตย์ซื่อคนนี้สอนได้คนนี้วิญญาณดี เราก็เรียกเขาเข้ามาเป็นทีมกับเราไม่ให้ตำแหน่ง ไม่มีการให้ตำแหน่งอะไรทั้งนั้นเพราะว่าทุกคนต้องพิสูจน์ชีวิตอย่างน้อย3 ปี 5 ปี 10 ปีก่อนให้ตำแหน่ง โบสถ์ของผมไม่มีระบบให้ตำแหน่งอย่างเร็วๆ ต้องพิสูจน์ชีวิตไป3 ปี 10 ปี 5 ปีเพราะการให้ตำแหน่งถอดยากและเดี๋ยวจะทะเลาะกัน พิสูจน์ชีวิตไปก่อน แล้วก็รวบรวมเข้ามาเป็นทีม พอมาเป็นทีมเสร็จการนำคริสตจักรวันต่อวันเดือนต่อเดือนปีต่อปี เราต้องเอาเรื่องที่เราคิดว่าจะทำมาเสนอในทีมและคุยกันอธิษฐานด้วยกันฟังเสียงพระวิญญาณด้วยกัน <coughs> และ อาเมนด้วยกัน นะครับ <coughs> นี่เป็นวิธีที่ผมทำคริสตจักรมาแล้ว30 ปี ผมไม่เคยตัดสินใจเรื่องใดคนเดียว วันต่อวัน ผมจะเอาเข้าทีมของผมเช่น <coughs> ผมยกตัวอย่างว่า ผมอยากจะเปลี่ยนวันสร้างสาวกเป็นวันเสาร์เที่ยงมากินข้าวด้วยกันคุยกันสนุกสนานแทนที่จะเป็นคืนวันอังคารที่ทุกคนจะต้องเอารีบเอาลูกเข้านอนไป โรงเรียนวันพุธผมรู้สึกมันไม่เกิดผลวันอังคารเย็นไม่เกิดผลผมก็เรียกทีมผมมาคุยก่อน ผมขอเสนอเปลี่ยนเป็นวันเสาร์พี่น้องคิดยังไง คนนี้ก็ออกความเห็นคนนี้ออกความเห็นก็ออกความเห็นคุยกันไปสัก15 นาที แล้วในที่สุดพวกเราก็สรุปว่าอะไรดีที่สุด อธิษฐานขอพระวิญญาณเป็นพยานในใจ พอสรุปเสร็จ เราก็ถึงไปบอกคริสตจักร ผมไม่ตัดสินใจคนเดียวเรื่องวันต่อวันเดือนต่อเดือน เพราะถ้าผมตัดสินใจคนเดียวนะครับ ผมโดนยิง ผมขึ้นเขียงเลย พอมาประกาศปุ๊บ อาจารย์พระวิญญาณนำมาเนี่ย อาจารย์ทำไมตัดสินใจอยู่คนเดียวโอ้โห เชือดคอเลยครับ ผมไม่ทำ ถ้าใครมาว่าผมว่าทำไมอาจารย์ตัดสินใจงั้นขอโทษครับ8คนมาประชุมกับผมเรียบร้อยเราตัดสินใจด้วยกันทุกคนปิดปากเงียบหมดไม่มีใครกล้าเถียงผมสักคนเพราะ8คนตัดสินใจด้วยกัน นี่เป็นวิธี ทำงานในคริสตจักรของผมแบบนี้ผมจะมีทีมจัดคริสต์มาส ทีมนมัสการทีมประกาศข่าวประเสริฐ ทีม mission นี่ผมเพิ่งประชุมไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วทีม mission ไปเยอรมันเราจะทำอะไร1 2 3เขียนโปรโตคอลออกมาเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้ เราประชุมกันออกความเห็นแล้วก็ใช้อีเมลส่งไปหาทุกคนว่านี่คือข้อสรุปนะเราจะทำงี้งี้ทุกคนเห็นด้วยไหม เอเมนเราก็ไปด้วยกัน ผมไปสร้างโบสถ์ที่เยอรมัน แล้วไปสร้างโบสถ์ที่สวิสผมใช้เวลาอย่างนี้วิธีนี้ตั้งแต่วันแรกเลยนี่เพิ่งเปิดโบสถ์ที่ไฟรบวก ที่ชายแดนเยอรมันติดกับสวิตเซอร์แลนด์ เปิดโบสถ์เมื่อเดือนที่ผ่านมาเดือน กันยา ใช่กันยา เขารวมตัวกันเป็นโบสถ์แล้วโบสถ์ที่สวิสเปิดมา2 ปีแล้วทำอะไรรู้ไหมครับผมเรียกหมดทุกคนเลยมาประชุมทุกคนมาถ้าท่านไปดู YouTube นะท่านจะเห็นอันนี้อยู่ใน YouTube เรียกมาคุยอธิบายอะไรๆแล้วก็เริ่มมาคุยกันสร้างสาวกแล้วผมบอกเลยว่าเราจะต้องสร้างทีม ทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้ ที่สวิสมีทีมเรียบร้อยแล้วทีมแผนกจัดวันอาทิตย์ทีมแผนกทำอาหารทีมแผนกต้อนรับทีมแผนกหาข้อพระคัมภีร์ใส่ข้อพระคัมภีร์เป็นทีมตอนนี้สวิส happy ขึ้นจมเลยทุกคนรับใช้รักกันโอ้ยพี่น้องยิ้มกันหมดเลยเพราะทุกคนได้มีส่วนเป็นทีมสบแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยตอนนี้เข้ามาเทศลูกเดียวคนอื่นทำหมดทุกเรื่องละ เป็นทีมเลยสมาชิกได้มีส่วนในการรับใช้เป็นทีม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 รับผิดชอบเรื่องนี้รับผิดชอบเรื่องนี้รับผิดชอบเรื่องนี้ การดำเนินคริสตจักรไปวันต่อวันต้องทำแบบนั้น เอเมนไหมครับฮะอันนี้ก็ เก็บไว้ในคำสอนได้เพราะผมคิดว่าเป็นคำแนะนำในการรับใช้ที่ดีครับ โอเคครับ มีคำถามอะไรอีกไหมครับ ดีมากนะผมว่าบางทีพวกนี้เรามองไม่เห็นนะ เราอาจจะมันเป็นเรื่องเส้นผมบังภูเขาอะ ที่ทำให้เราพลาดและทำให้คริสตจักรไม่โต คนเข้ามาแล้วเจ็บช้ำระกำใจกัน ว่าทำไมทำงานอยู่คนเดียวฉันก็มีความสามารถไม่ใช้ฉันอะไรเงี้ยเขาก็นั่งกันเบื่อแล้วก็ออกย้ายโบสถ์กันไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดีใจที่พี่น้องฟังคำสอนจนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นผู้จะ นำเอาคำสอนไปปฏิบัติทุกข้อทุกตอนพี่น้องรักพระเจ้าและพี่น้องจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสวรรค์จะเปิดออกและเทพระพรลงบนชีวิตของพี่น้องทั้งครอบครัวการรับใช้การงานการเงินสุขภาพทุกอย่างขอ พระเจ้าผู้ทรงรักพี่น้องมากๆนั้นทรงปกป้องคุ้มครองพี่น้องและทอพระแสงของพระองค์มาจากพระพักตร์ของพระองค์บนชีวิตของพี่น้องนะครับ แล้วเราพบกันในคำสอนตอนต่อไปนะครับขอบพระคุณมากๆครับ